ที่บอกไปว่า ถึงผู้ติดตาม 115 จะพอมาดูดีๆ What the fuck โอเคเราเล่นให้ดูเลย จับตาจับตูดตัวให้ดี <coughs> จับตาจับตูดตัวให้ดี อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โห จะมีคนมาอยู่กับเราเหรอ โอ้อย่างนี้ก็ดีอ่ะ Yes sir
เป็นหยัง ไม่เทปเกี่ยวบ่ ไม่เทปเกี่ยวหรอบ่ มา อืม มา ที่ไหนเพิ่นโทรนำเลยล่ะ ที่ไหนเพิ่นโทรนำเลยล่ะหมู่มันเพิ่น อืม อืมถ้าว่ามื้ออื่นนะ
เริ่มที่โลกกันแล้ว กล้องหรือเปล่า คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จัก ก็ไม่มีอะไรนะ ปกติทั่วไป
ระวังอย่ากินน้ำซะจนอิ่มก่อนจะได้กินบาร์บีคิวนะจ๊ะหนูนะ อย่าเผลอนะเสียมารยาทนะคอยดูคราวนี้เถอะนี่มานี่นี่นี่โนบิตะเร็วจะเอาเฮ้ยอะไรเล่า มันโถ่ ยทำอะไรของนายแบบนั้นเล่า ก็ฉันกลัวน้ำนี่ ไม่ไหวจริงๆนะ
ไม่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 ดีไม่ดี
จานกับปาก นั่นอะไรอ่ะ เป็นของที่ทำให้ว่ายน้ำได้เหรอใช่แล้วนอกจากทำให้ว่ายน้ำได้แล้วยังทำให้นายน่ะหายกลัวน้ำอีกด้วยนะอ้าวอ้าวเราเอาไปวางไว้บนหัวดิ
พูดจริงนี่ว่า ครบเซต
อะไรกันล่ะเนี่ย มีพังผืดด้วยกระดองก็มี นี่เป็นของพิเศษที่ทำให้กลายเป็นกระปะเหรอ
ถ้ามันมีมันก็ต้องมีไข่ซอมบี้สิ
ฉันไม่ได้บอกแล้วเหรอเนี่ยฮะ
นั่น
ว้าวว่ายน้
นั่นไงว่าแหละ
ถ้าหากว่าว่ายน้ำจนคล่องแล้วก็เอาจานออกแล้วก็กลับมาซ้อมนะ แล้วก็ระวังอย่าให้ใครเห็นตัวของนายเด็ดขาดเลยเล่า รู้แล้วล่ะนะ เอาละถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวฉันขอตัวไปช่วยคุณชิเนกิจิก็ก่อนละกันนะตั้งใจซ้อมไหว้เขาละโนบิตะ โอเค ยอดเลยครั้งนั้นที่อยู่ในน้ำแต่ไม่อึดอัดเลยสักนิด
อ้อฮะว่าแล้ว
ดีจังเลย
มาต่อ EP 2นะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาเฮ้ย สามารถกันความร้อนได้ด้วย โอ้โหโคตรเจ๋ง แต่มีดอะเจ๋งกว่าดู ว่ะ จิ้มมือ
มีอะไรนะฮะ
แอนิเมชันท่าวิ่งโคตรเท่
ไม่ใช่มันถึงกางเกงฉัน
อ่าฮะ ยังต้องออกไป
มันต้องเป็นกระป๋าแน่ๆเลย แต่ว่าฉันเห็นเต็มสองลูกตาเลยนะ
ไปไป ตัวยี่
ได้เป็นฮีโร่แน่ๆเลยเนาะ
อ๋อว่าแล้วว่าแล้ว แต่อยากเห็นว่ะ ขอตัวอะไรก็ได้ที่ให้มันโหดๆอะ ตัวอะไรก็ได้ที่มันโหดๆ ตัวอะไรก็ได้ <laughs> สลอดวันนี้ โหลดของจริงมาแล้วเนี่ย